ยามบ่วงหนูยามเช้านะครับ เพิ่งมาใส่ใหม่ครับหมายใหม่ ใส่ประมาณ7คันครับ เมื่อกี้นี่ไป ยามเบิง บ่วงอีกหมายหนึ่ง มุ่นเอเล่ครับ ลวดขาดครับตัวใหญ่เติบครับปลาเขามุนมุนหมดเลย ใหญ่ สงสัยจะเป็นหนูพุกใหญ่นะครับ เสียดายเมื่อคืนไม่ได้มายาม อีกหมายหนึ่งบ่ถึก อันนี้มาเบิ่งหมายใหม่ครับ เห็นไหม ลองเบิ่งเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งใส่มึงตอนแรกเมื่อวานนี้ครับ มาเบิ่งหมายใหม่สิหมานบ่ไปเบิ่งนำกันครับ น้ำยังหลายอยู่ครับใส่ดักไว้ต้นปี ใส่ปลายปีมันสิบ่ทันมัน ช่วงนี้จะเป็น หนูพุกอยู่ครับ ปลายปีจะเป็นหนูจิงโจ้นะครับ ใส่ดักไว้ก่อนได้3แต้มแล้ว3ตัวแล้วปีนี้ เบิ่งหลังแรก หมายตัวนี้ ยังไม่โดนครับหมายตัวนี้ ยังไม่โดน เบิ่งอีกหมายไหมครับ อีกหนึ่ง หมายนี้แหละ หมายนี้ก็ยังครับ ยัง โอ้ มีห้อยผ่านอยู่ครับมีห้อยผ่านอยู่ เอาบ่ถือเดี๋ยวแปลงไม้ก่อนครับแปลงไม้ก่อน โดนแล้วครับโดนแล้วปลาหยาตีโอ้โห หนูหยัง โอ้ยหนูแดงหน่อยครับหนูจิงโจ้นะ โอ้ยอยู่บนหนูพุกดีใจเบิด เข้าท้องพี่น้อง โดนละ แต้มแรกครับมาละ แปนเบิดเลยครับปะเนี่ย หกแปนเบิดเลยปะเนี่ย ครับใส่ตัวทองเลยปะเนี่ย ไปมาท้องแล้วครับนะ เดี๋ยวเก็บกันครับ เดี๋ยวมันหลุด เสร็จไปหนึ่งแต้มแล้วครับ เป็นหนึ่งแต้มแล้ว หนูแดง หนูจิงโจ้ น่าจะเหลืออยู่ น่าจะเหลืออยู่คันหนึ่งครับ สี่ ห้า หกเนี่ยครับ ป้า หนาข้าหนา มันหนา แต้มนี้ล่ะ โดนไหมเอ่ย ยังบ่โดนครับ ยังมากินอยู่ มีฮอยกินอยู่ครับ บ่วงผมครับ เอา เดี๋ยวมาใหม่ แล้วอันนี้ผมใส่หมายตัวนี้ของผมกัน ใส่อยู่เจ็ดครับ เจ็ดหลัง นี่ก็ยามเบิดละ ได้แต้มเดียว หนูแดง หนูจิงโจ้ครับ สรุปแล้วมื้อนี้ก็ได้แต้มเดียว นี่ แต้มเดียว ไปครับ มื้อหน้าไปเบิ่งกันต่อครับว่าสิได้บ่ มื้อหน้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันใหม่ มายามเบิ่งใหม่อีก มื้อนี้ได้แต้มเดียวครับ บ่วงเจ็ดหลังครับ บ่วงเจ็ดหลังเจ็ดคันครับ บ่หลาย ใส่บ่หลาย หนูยังบ่หลายปานใด น้ำยังหลายอยู่ น้ำคันนายังบ่แห้ง มันบ่เห็นทางหนูครับ มันบ่เห็นทางหนู มันแห้งกว่านี้ มันเห็นทางหนูง่าย อันนี้มันยังบ่เห็น มันหาทางหนูยาก ค่อยมาเบิ่งกันใหม่ครับ อ่ะ ครับ โอเคครับ